สวัสดีครับ สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับคลิปนี้ไปออกไม้ที่เก่าครับ ไปสาวๆช่วงนี้ตื่นเช้านะแจ็คเป็นยังบุครับนี่นอนกระดึกนะ ตอนนี้มีเก้าโมงสิบเจ็ดนะครับ กำลังเตรียมของครับไปออกไม้นะ เหยื่อกระเยานี่ไปนั่งครับนี่ ตัวนี้ ตัวนี้แบตเถอผมซ่อมปากดูนะ <laughs> ปากฉีกครับได้สิเป็นรอยนะตัวนี้ เอาเข็มเย็บแล้วก็เอากาวหลอนกาวตาช้างหยอดครับ ปากเหนียวๆตัวนี้คือกันครับนี่ <laughs> ปากจนฉีกนะใส่ไปสองมือได้สามสิบแปดแต้มนะครับ เอาไปสองตัวครับ สภาพไม้ลกๆก็เอาตัวนี้ลงนะ แต่ปอกๆเอาตัวนี้ลงครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดินตั้งเขาไม้กันครับผมไป นะครับมาถึงไม้แล้วครับนี่แถวนี้ละลองตีไปเรื่อยๆนะ ไม้มันหน่อยกับปลาอยู่นี่เจ้ากบตัวนี้ลง ครับจอเป็นเพศปากไม้จะสิตรงบ่ตรงนะ สายก็คุยครับนี่ว่าท่านได้ตัดอยู่แล้วตีไปสักพักนะครับจะสิตัด อย่ามันขาดนะเดี๋ยวเสียเหยื่อ มาหอดไม้จะหมุงมือครับนี่ สามโมงครึ่งพอดีเลย ตอนนี้ก็ขางทางนะหลวงนะ แต่บ่ค่อยตีผมบ่ค่อยตีกันเลยบ่ได้ปลานะ สัวยามันตายกว่าเก่า เอา ไม่แดกฟูเลยโอ้ยงานนี่นี่ถ้างานนี่เงี้ยเงี้ยตัวนี้ตายครับนี่ <laughs> ตายเลยเงี้ยจบเลยล่ะ เอา อืมตรงอยู่ครับ แต่เป็นตัวนี้ตัวใหญ่ครับเพื่อนนี่ตัวหน่อยครับ มันนี่สิมูหรือจามูหรือจา มาหรือบ่มามื้อนี้ ลองดู มันกัดหยาครับตัวนึง โอ้หน่อยจ้า จ้า จ้า <laughs> โอ้กัดยังเถื่อน <laughs> ข้างตบเอามาแล้วข้างตบเอา <laughs> แต้มแหละ เก็บคือเก่ากับนับแต้มครับ อุ้ย ตื่นมากนี่ตื่นตื่น ใส่งามเลยนะครับ ตื่นเฉย ตีกายเข้าไปขามฟังก็จีเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ผมว่าคือจะเป็นของผมแล้ว เออกะตีแนวนี้เป็นตัวนี้เมื่อกี้เออ ตัวนี้เมื่อกี้ ตัวนี้เมื่อกี้ เยอะบ่โดนขนาดจิวัด กะติดหญ้า โอ้ยเถื่อนเถื่อนเดี๋ยวความไปตีทางไหนก่อนโอ้โหโอ้โหกลายกันอยู่ เสียเลยตัวหาย กัดงูตายแท้ ขามฟังกัก หลังมาสวกต่ำเดี๋ยวนี้ มีจัด บ่ได้กัดง่ายปานนั้นไม้ เรียบร้อย ใส่ดี ใส่ดีใส่ดี แต่ปลาหน่อยมึง เปลี่ยนรถหามเลย โอ้โห ใส่ดีว่าซ่าก็ใส่ได้อยู่นี่ครับแต้มสองครับ กับปลาหน่อยอยู่หันครับตีไปเลย แต้ม ลองไม้ครับไม้นี่เลยกัดดีนะ ที่มาตี ล่าสุดเต็มบ่ใหญ่ ตีใส่ผักบุ้งโอ้ว่าแล้วตีใส่ผักบุ้งเลยว่าแม่นสิว่า อยู่หน้าผักบุ้งเลยครับปลา โอ้หลุดบ่หลุดเว้ย เขาจะหลุด นี่ตีใส่หน้าผักบุ้งเลยครับนี่ติกินเลยครับ แต้มที่สามนะ ย่ำพักหนึ่งนะ เป็นแต้มนี่ เห็นไหมครับนี่ น้ำก็เศร้าเขียวนะพอฝนตกมา มันซาลางกันไป ไม้งามจัดเลยล่ะ บอกตรง แต่บ่รู้ว่าจะกัดบ่แต่ก็สิกัดอยู่ละ ปลาหาวครับเห็นปลาขึ้นเต็มเลย มือมาก็ดึงใหม่มื้อนั้นมาเห็นกันกับปลาขึ้นเต็มเลยครับตอนน้ำเขียว แต่บ่ค่อยกัด จะกัดแค่อยู่หม่องหญ้าเขียวๆครับโล่งๆบ่กัด สองไม้โดนบ่เอา บ่กัด อืมขึ้น โอ้คือสร้างบ่กัดแท้เนาะมื้อนี้ แบบเงียบแรงเลยครับ ปลาขึ้นหลายอันบ่กัดเบ็ด สร้างเป็นแท้เนาะ ตัวหนึ่งเนี่ยขึ้นอยู่กลางแถวๆข้างหน้า มันมีแหนเขียวบ่กัดเลยครับโอ้ เกินไปอ่ะหุ่นใหญ่เด้ตัวนี้ ลากสามึง เฮ้ย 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 เรียบร้อย เรียบร้อย ยำโหดหน้านะนึกว่าตะกบครับเนี่ย ยำโหดหน้าครับนี่ ใส่ดี เงียบแห้งครับแบบเงียบจัดๆเลยมันเป็นเงียบๆแต้มซีครับ เต็มคอครับ ตัดคมเบ็ด เมื่อกี้ได้ปลาซื้อได้ซื้อนี่บ่ ริมนี่มีครับริมนี่นี่ มาทางนี้ก็กัด แต่บ่ได้จักเทื่อ เห็นบ่อยู่ข้างใน อืมเห็นบ่ขึ้นเนี่ย โอ้ยเบิ่งน่ะโอ้ยเนาะ ฝ่าไปตีตัวนั้นก็ของไปเรื่อยๆไป มาของแท้ ตีบ่ตรงอีก มันยังเผื่อมันออกมากัด <laughs> บ่ทันสุดความครับแต้มที่ห้า เป็นแต้มครับ ตีได้ไม่ได้บ่กัดครับนี่เห็นกัดมาหน่อยอยู่หม้องนี้ หม้องเก่าหม้องเดิมเรา ริมๆนี่อาจสิโดน เป็นตาโดนจัด เอาโอ้ เป็นหยังวะ ให้มันสายแซ่น้ำอยู่นี่ เอา เอา อุ้ยปลากาดรูดซ้ำ สายฟูปลากาด โอ้ชีวิต นี่ครับนี่ หาโมงยี่สิบห้าแล้วครับเพิ่งไปป้าหาแต้มนะอุ้ยไม้นี่ยากครับคันยากเลยมื้อนี้ ใหญ่ไม้ครับผมตีโคตรนานนะ โดดนะครับเป็นตะโดดมาตีมันหนึ่งกันที่มันรุนผมน่ะ ยู เอลแต่คน แต่เป็นแต่มีโตอีกครับ บ่ค่อยได้แวะตีมาได้ เมื่อกี้ก็ยังขึ้นอยู่เมื่อกี้ บ่โดน ตัวบ่ใหญ่ โอ้บ่โดน หลังลงตายโลด หลังลงตายโลดหลังลง เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยครับน้อยๆป๊อกๆเลยนี่หัวมือนี่ เตรียมที่หกครับอุ้ยยากแฮงครับไว้ว่าตีมันนี่โคตรลายไม้ ตอนนี้ชั่วโมงเที่ยงสี่สิบสี่ครับเมื่อในป่าอยู่ ไม้ครับผม มันก็ไม้นี่แหละ <laughs> ไม้ควายลงน้ำนี่แหละ บ่หมานนะผมว่า ตีนี้ก็บ่กิน กินก็บ่ได้ บ่โดน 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 นี่เรียบร้อย เตรียมที่เท่าไหร่ว่าเจ็ด อู้โดนแฮงครับบ่สิได้ นี่เป็นแต้มนะ มาสองตัวนี่ โอ้ย นี่แต่เห่าเว้ย เห่าเดียวเว้ย เอ้าคือมีไผ่วะ จะมีไผ่บ่นะมีอยู่บ่ มาปุ๊บ มาปุ๊บก็นอนหน้าทางเลยเว้ย สี่เมตร ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง บ่กัดตัวใหญ่ๆ เสียเลยมีข้างหน้าตัวหนึ่ง มีป่า เบาๆครับ <laughs> บ่ถนัด โอ้ยขึ้นบักใหญ่เลยมึงติล่ะ ซ้ำเหยื่อนี่โอ้ยแต้มที่ แปดครับ เอ้ยแต้มที่เออแต้มที่แปดเป็นแต้มครับ ไผ่มีบ่เขาต้องไผ่บ่ ไม่มีอยู่บ่ได้สังเกตบ่ โอ้ยตามมาเลยเนี่ย โอ้ย ตามมาเลย โอ้ยตามมาเลยเนี่ย โอ้ยกัดกันเถื่อน อ๋อเอ้ยกัดเถื่อนจัด มันกัดกระชากไปเลยครับ โอ้ยเถื่อนเถื่อน กัดเถื่อนให้หมอนี่ แง่ขึ้นไม่ใส่วะ ตัวนี้ขึ้นไม่นี่ เรียบร้อยครับ ย้ำไปย้ำมา เรียบร้อยครับแต้มที่เก้านะ เข้าตา ปลาปล่อยเด้อ ตีมองนี้ก็ได้ครับมองนี้ยังไร หนองน้ำมันไม่มีปลาเว้ย โอ้ยกัดด้วยโอ้ โอ้ย หอยแห้งเว้ย นี่ นี่ กระตุกขั้นครับ โอ้ แต้มสิบครับ กระตุกขั้นที่สุดกับบิน ส่วนนี้บ่ค่อยได้วัดแห้งครับยานซ้ายขา <laughs> วัดชิวๆอุ้ยหามันเอ้ยกัด บ่โดนบ่โดน ถ้าแบบเบาๆเลยเหรอแบบถามว่าวัดให้บ่ได้วัดแห้งไปแบบปกติผมเนี่ย ตัวนี้ผมวัดแบบซอฟต์ๆ <laughs> วัดแบบทั่วไปตาม ถ้าวัดปกติมันก็บินเนี่ย นี่ สิบเอ็ดครับ โอ้ย ก็แต่งายท้องเรียบร้อยครับปลาตัวเหยื่อตัวนี้ตามตามเนี่ยตามเนี่ย โอ้ยหัวแต่ว่า อ้าวนี่ ไกลๆบ่กัดครับเอาไกลๆที่ที่ไกลๆหม้องหญ้าสิมีแต่มีตูไหม อันนี้เราเอาอยู่ข้างหน้า โอ้ยหงายท้องเรียบร้อยแล้วหงายท้องนี่ กัด ตูมแท้นี่ บ่มีตูเว้ย มันขาใหม่ครับมีใหม่มาใส่อันนี้ โอ้ดุด ปลาไปแล้ว อ่ามึงเอ้ยเนาะมันเข้าเต็มคำเมื่อกี้ ก็โอเคครับนั่นน่ะเมื่อยแล้วครับวันนี้ผมปวดหัวแห้งหิวข้าวนะตอนนี้บ่ายสองสามนาทีครับออกมาแต่เก้าโมงครึ่งนะ แต่สิบเอ็ดแต้มครับตอนสิบสองไปหาบ่เห็นครับตอนนั้นก็ได้ออกมาเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆเลาะมาเรื่อยๆวันนี้แถวบ้าน ครับสิเมื่อยนะครับหิวข้าวครับบ่ไหวปวดหัวแห้งครับ ในคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ